ชแวบ แฮปแฮป วันนี้ครับเพื่อนๆ เหมือนนัดกันมาน้องเอ็ก
ครับผม
5ห่วงหายไป2ห่วง ก็เลยเหลือ3ห่วง <laughs> สถานที่ตั้งเราไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีไม่กี่หรือตรง3 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะเพื่อนๆนะ มาเอาใจ FC ที่ไม่ทันคันที่แล้วนะ
ใช่ไวมากเดี๋ยว
3ห่วงสีบอลเงิน
ครับผม
FC ที่ไหนนะสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีใช่ครับ
โอนเงินสดเต็มจำนวนช่วยค่ารถด้วย ใส่สไลด์ไปเรียบร้อยแล้ว
ส่งเลยเรียบร้อย
วันนี้มีอีกหนึ่งคัน มาจากโชว์รูมเลย
ครับผม
รถเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมหมดขอดูเลยดีกว่า
ครับผม
เป็น PDPA ไหมเนี่ยนิดหนึ่งนะ
นิดหนึ่งครับพี่
ชวบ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 
ให้ดูลำดับก่อนเลยกัน
ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะ
ถูกต้อง
น้ำมันรวนเพื่อนๆนะครับหน้า18ยังสวยงามอยู่เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับพี่
มาดูพร้อมกันครับผมวันนี้เรามีเป็น Toyota Corolla 1.6 GLXI นะครับ บอกเลยตัวนี้เป็น Limited ด้วย
ท็อปสุด
ดูสันประตูก่อนเพื่อนๆ นี่สันประตูหรือไม้บรรทัดครับเนี่ย
เอาอีกครับผม
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆนะ มาสดๆพร้อมกับล้อ15 นิ้ว RPF1 นะครับ แล้วก็ท่ออีก1ใบครับผม นี่ครับ 1.6 ออโต้เพื่อนๆสวยๆดูทะเบียนซะก่อนทะเบียนยังแท้เลย สอสิ่งถอนฐาน3005 3กับ5เป็น8บอกเลยบวชเศรษฐีตกเลข8 รวยอีกแล้วเพื่อนๆสุดยอดความสวยงามอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆนะมืดละ
ครับผม ครับ คิดบวกได้บวกพี่
จะเห็นทันไหมเนี่ยเพื่อนๆแต่ได้อยู่นะ เจออะไรดีๆก็อย่ามาฝากกันเลยนะเพื่อนๆนะ
ใช่อยากจะดูเลยครับผม
สีสัน 90% ขึ้น สวยๆคันนี้เป็น 1.6 นะครับ 4A ตัวนี้ท็อปสุดเลยนะครับ กระจกข้างไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าด้วยนะล้อ RPF1 เพื่อนๆสวยๆขอดูภายในหน่อยครับพ่อบ้านตึงเดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อน เห็นคิ้วเนี่ยขอบคิ้วสแตนเลสเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ก็ถือว่ายังเดิมอยู่นะ อ่ะขอดูภายในหน่อย เห็นอยู่นะครับขอเสียงหน่อยครับพ่อบ้านตึงฮะ นิ้วยังไม่ทันจะหมุนกลับเลยเพื่อนๆติดชึ่ง กระจกข้าง ไฟฟ้าแล้วก็ปรับ ไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะ เดอะมอลล์ล็อก
เซ็นทรัลนะพี่
เซ็นทรัลไม่ไปรถติดฮะยังใช้ได้อยู่เลยนะกระจกปรับข้างไฟฟ้าเพื่อนๆจ๋าเดิมๆเลยนะเพื่อนๆนะสะอาดสะอ้านนะบอกเลยว่าเงางามน้องเอ็ก แผงประตูฝั่งนี้ก็สวยนะ ดูนะฮะ แผงประตูนี่กำมะหยี่นี่สวยงามเลยนะคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะ ดูมุมนี้ซะก่อนสวยไหม
หล่อไหมพี่
บอกกำมะหยี่เนี่ยยังสวยเลยนะ
เอามาเหยียบพี่
ครับผม มีหน้าจอให้ด้วยเพื่อน
Android ครับผม
ออโต้
ใช่
สวยงามดูซะก่อน เห็นไหมเนี่ยมืดแล้วได้อยู่นะ อ่ะขอสองแถวหน่อยเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติแล้วจ้าปลดล็อกแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะขอปลดหน่อย นี่มันต้องแบบนี้เดอะมอลล์ล็อกเซ็นทรัลล็อกโรบินสันล็อกใช้ได้หมดนะเพื่อนๆล็อกเยอะจังเลย
ล็อกเยอะจังครับพี่
นี่ฮะ
มาอีกครับผม
สวยสะอาด
ใช่
คันนี้ก็อีกหนึ่งในดวงใจคุณนะเพื่อนๆนะ
ถูกต้องครับพี่
สวยๆเลยนะฮะ ดูเลยฮะยังหล่อเพื่อนๆ RPF 1 ดูท้ายสักหน่อยไหม
ได้ครับ
เอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง ห้องท้ายก็กว้างขวางนะไม่เคยติดแก๊สด้วยใช่ไหม
ใช่
ขอดูยางอะไรหน่อย ยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยเพื่อนๆนะ
แวะแท้มายังไงก็
นี่ฮะอย่าโกรธกันนะเนี่ยยังอาจจะมีสกปรกบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเดิมดูท้ายซะก่อน
ครับผม 100%ครับพี่
เห็นไหม ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำนะจ๊ะที่รักไปห้องเครื่องกันเลยดีกว่า
ใช่
ภาษี2567ยังไม่ขาดนะเพื่อนๆมาดูห้องเครื่องกันดีกว่า สวยงาม
มากๆครับผม
ถือว่าเดิมนะรถก็ไม่มีชนหนักจมน้ำนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะแคสซีก็ยังดีอยู่นะหัวโช้คนะครับ แล้วก็หลังเครื่อง นี่แผ่นเพจ เดิมกันเลยทีเดียวเชียวเห็นไหมเพื่อนๆ หัวโช้คนี่เดิมอะสียังเดิมนะการสนิมเดิมนะฮะ 4A เดินนิ่งๆนะครับ สวยถูกใจวัยรุ่นบอกเลยไม่แพง ราคาเดิมแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆชาว FC ที่น่ารักของเรานะจ๊ะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆโอ้โหคันนี้ Toyota Corolla 1.6 นะครับ GLXI Power ไฟฟ้ารอบคันล้อ RPF1 ท่อสแตนเลส1ใบ น่าจะมือเดียวป้ายแดงนะทะเบียนสวยหมวดเดิมด้วยชอชิงถอนฐาน305รวมกันเป็น 8คันนี้
ครับผม
เท่าบาทดี
เท่าไหร่ครับผมจัดไปเลยครับพี่59,000
เท่าไหร่ดีจ๊ะ
บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหตุ้ง
ต้องบอกแทบจะสามไฟกับคันนั้นเลยนะคันนั้นใครไม่ทันก็คันนี้ต้องรีบพี่
จริงๆคันนี้ได้ตัวท็อปนะครับ
ครับผม คันนั้น16 ชั่วโมงคันนี้ก็น่าจะไม่ต่าง
ลองดู เผื่อถูกใจกันนะเพื่อนๆนะ
มา
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ยังแรม
ครับผม
ยังแรม กันเลยทีเดียวเชียว อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
โตโยต้า5ห่วง หายไป2ห่วง
ครับ
เลยเหลือ3ห่วง
โอเค
เล่น2รอบแล้ว
ครับผม
สวยๆเลยนะออโต้ 1.6 ด้วยนะครับคันนี้ก็น่าจะมือเดียวเลยนะครับน่าจะมือที่ 2ในเล่มนะครับแล้วก็ทะเบียนเดิมด้วยนะครับภาษีไม่ขาดรถสวยนะ
ครับผม ได้ ครับผม
1.6 ออโต้แล้วก็ภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าด้วย
ครับ ต้องยังใช้ได้นะ
สวยๆ
ครับผม
59,000 บาทเพื่อนๆ
เท่านั้นครับ
ต้องรีบแล้วมีอะไรฝ่าย FC ไหม
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน้าเพจ Facebook ชื่อพีออโต้คาร์ทู Channel ทั้งหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่ฝากด้วยครับผม
โอเคนะ พี่บอกเลยว่าช่วงนี้มี7ที่นั่งเข้ามาเยอะเรามีเอสติมา3คันนะฮะดูคร่าวๆก่อนนะตึ้ง
ต้อง ครับผม
ตึ้ง ตึ้ง3คันแหลมๆเดี๋ยวมาเลือกกันดูนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวเจอต่อพี่หน้า
ต้อง ได้ครับพี่ โอเคครับ
ดูซิว่าเรามีอะไรมาฝากกันขอบคุณมากนะน้องเอ็กซ์
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ